สวัสดีครับ วันนี้นำเพื่อนๆมาเที่ยว ชมถนน ช่วงระหว่าง สี่แยกนาผุดนะครับ แล้วก็ เดินตามมาเรื่อยๆจนถึง สี่แยกสาริการามนะครับ ซึ่งวันนี้ ได้ขับรถผ่านมาแล้วก็บันทึกภาพมาฝากเพื่อนๆเราเพื่อจะได้ชมสนุกสนุกกันนะครับ เพราะว่าบางท่าน อาจจะไม่ค่อยได้มาแถวนี้บังเอิญว่าตัวกับผมก็ ใช้ถนนสายนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ช่วงนี้นะครับเลย สี่แยกนาผุดมานิดหนึ่งนะครับ ก็เนี่ย ตอนนี้ก็กำลังผ่าน
เศรษฐกิจของไทย
หมู่บ้าน และก็สวนปาล์มอะไรต่างๆ มี
คุณเอาไว้
ทุ่งนานะครับ
เรียนเชิญพี่น้องชาวไทย
สายนี้นะครับก็ได้ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ช่วงหลังๆเนี้ยเป็นสายสำรองถ้าเกิดว่าน้ำท่วม นะครับก็ ทางหลวงก็จะมาใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับก็เริ่มจาก วัดโคกหล่อนะครับ แล้วก็ตรงไปออกที่ กระช่องแถวๆวัดกระช่องนะครับตรงนั้น ก็หลายปีอยู่นะครับน้ำท่วมก็มาใช้เส้นทางนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ คงจะไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ ทาง รัฐบาลนะครับทางอบตได้ ขุด คลองนะครับ
คู่รักแสนงามต่างชาติก็มี ดูแล้วสวยดี งานประจำปีฉลองรัฐของไทย
รู้สึกว่าจะไปลงแถวแถวแยกตาขาวนะครับ
เป็นเรื่องสำคัญล้วน
ข้างหน้านี้ก็เป็น สี่แยกเกาะพุดนะครับสี่แยกเกาะพุด
บ้านท่านชวนหลีกไป
ครับ
ท่านเป็นคนดี พูดจาดีและมีน้ำใจ ถ้าคิดจะเที่ยวครั้งใด โปรดจำไว้มาเที่ยวเมืองตรัง
ตอนนี้สบายครับถนนสายนี้ กลางคืนก็มีไฟฟ้าตลอดสาย เดี๋ยวช่วงข้างหน้านะครับ ช่วงข้างหน้าเนี้ย จะ ผ่าน คลองที่กำลังขุดอยู่ใหม่นะครับ แต่ว่าฝนตก ก่อนหน้านี้นะครับก็ น้ำได้ ท่วม ถนนเพราะว่า ตอนนี้ลำคลองขุดเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ทำสะพานหรือว่า
เสียงเพลงเจือยแจ้วดังแววแววอยู่ข้างบ้าน
ท่อลอดน้ำนะครับน้ำก็เลย ไหลไม่ทัน ขึ้น
คืนนี้ที่ว
บนั
ดเขามีงานสนุกสนานคนไป
ถนนนะครับ ก็
กันมา
ถนนก็ชำรุดไปนิดหน่อยนะครับตอนนี้
เราก็ตื่นเต้น และงานตอนเย็นเราได้พัก
ก็ยังไม่ได้ซ่อม นะครับก็ ใครผ่านมาทางนี้กลางคืนก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ว่า
ไม่ได้เที่ยวงานมานานนะ วันนี้คงจังต้องไป
มีสิ่งกีดขวาง
สักท
บอกทางว่า
ี
เป็นทางชำรุด
ลิเกออกแข
นะครับก็สังเกตนิดนึง
กดนตรีก็แจกแดนเซอร์
ข้างหน้านี้ครับ
ช่างแสนน่ารักเสียจริง ยืนชมจนเมื่อละคราวนี้ ออกเดินต่อไปเจอหนังจอใหญ่เครื่องเสียงดีดีนำชายหนังเก่ามาเล่าอีกทีถูกใจชำนี้และหนังกลางแปลง
ช่องนี้ครับ
เจอรางขายของสายตามองทั่วเห็นแม่ค้าเขาต้มถั่วทั้งข้าวโพดขัวโดนใจอย่างแรง
ถ้า ด้านซ้ายมือนะครับที่เนี่ย ด้านซ้ายมือถนนชำรุดนิดหนึ่งก็มี สิ่งบอกนะครับว่าเนี่ยถนนชำรุด ตรงนี้
นึกถึงตอนเด็กเล่นเอาเราซึ้งจนตาแดงจะกินพ่อแม่รีบจัดแจงทั้งที่แบ่งไม่ค่อยจะมี
ลำคลองจะผ่านตรงนี้นะครับ
นั่งดูหนังใหญ่ ฉายต่อไปอีกสักพัก
ข้างหน้านี้เดี๋ยว จะเป็นวัด
รู้สึกว่าง่วงยิ่งนักต้องกลับไปพักหลับกันเสียที
ทุ่งชนนะครับ แล้วก็จะมีถนนเลี้ยวขวา จะไปออกที่
เก็บบรรยากาศการเที่ยวงานวัดในคืนนี
หัวควน นายโยงแล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไป
้ ช่างแสนสุขสมในชีวิตมีงานอีกท
รามคำแหงแล้วก็จะไป ถนนจะไปี
จะมาเที่ยวใหม่
เจอ สายสนามบินนะครับ เราจะกลับไปเรื่อยๆนะครับ กลับตรงอย่างเดียวนะครับตั้งแต่สี่แยกนาปดแล้วก็ ตรงไปจนถึง สี่แยกสาริกาเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหน ขวามือนี่เป็นสนาม
เจอราง
วูดบอล
ขายของสายตามองทั่วเห็นแม่ค้าเขาต้มถั่ว
เห็นสมาชิกก็มาเล่นกันเยอะ สมาชิกวูดบอล
ทั้งข้าวโพดขัวโดนใจอย่างแรง นึกถึงตอนเด็กเล่นเอาเราซึ้งจนตาแดง
ถนนสบายครับ
กินพ่อแม่รีบจัดแจ
ไฟฟ้า
งทั้งที่แบ่งไม่ค่อยจะมี
สว่างตลอดสาย
นั่งดูหนังใหญ่ ฉายต่อไปอีกสักพักรู้สึกว่าง่วงยิ่งนักต้องกลับไปพักหลับกันเสียที เก็บบรรยากาศการเที่ยวงานวัดในคืนนี้
เดี๋ยวข้างหน้า
ช่างแสนสุขสม
ขวามือนะครับก็
ในชีวิตมีงานอีกทีจะมาเที่ยวใหม
จะเป็นวั ดทุ่งหินผุด
่
ก็มีวัดอยู่หลายวัดเหมือนกัน วันนี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะไปลง YouTube ด้วยเผื่อว่าใครสนใจจะเข้ามาดูนะครับก็ บ้าน ตรังบ้านเราก็ ถนนน่าเที่ยวแล้วก็สวยนะครับ น่าดูน่าชม มากมายนะครับขวามือนี้ก็คือ โรงเรียนนะครับแล้วก็ อบต.เนี่ย ขวามือจะเป็นวัดครับวัดทุ่งหินผุด
เห็น แค่หล่นเรียงรายบนพื้นมากมาย
ข้างหน้านี่จะเป็น สี่แยก ซึ่งถ้าขวามือนี่ไปจะไป สี่แยกท่าปาบ ถ้าไปซ้ายมือนี่ก็คือจะไปที่สี่แยกสนามบินนะครับ
น้องคิดเมนู รอ
เราก็ตรงไป
แล้วก็ แกงส้ม
ตรงนี้ สี่แยกบ้านควรนะครับเขาเรียกว่าสี่แยกบ้านควร เราตรงไปครับ
น้ำพริกคนทั่วจิ้มกับถั่ว
ที่มาใช้เส้นนี้บ่อยเพราะว่า ต้องไปที่สำนักงานกิฟฟารีนตรังนะครับไปซื้อของเพราะว่าสมาชิกสั่งซื้อของก็เลย มาสายนี้เป็นประจำเกือบทุกวันนะครับ เหมือนวันนี้ก็เหมือนกัน นะครับต้องการจะไปซื้อ สินค้าเพื่อจะส่งให้ลูกค้านะครับสมาชิกอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าเนี้ยเดี๋ยวอาจจะกลับเลยสำนักงานไปก่อนจนถึง สี่แยกสาริกานะครับเพื่อ สมาชิกเพื่อจะมาเที่ยวจะได้ดูว่า สี่แยกสาริกาอยู่ตรงไหน ซ้ายมือนี้เมื่อกี้นี่ก็คือไปบ่อนไก่นะครับ
อย่าไป คิดมากแม้
เดี๋ยวซ้ายมือก็จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่ง นะครับซ้ายมือนี้ก็คือวัด แต่ว่า จำชื่อไม่ได้
เพราะอยู่ในใจ เสมอ ถึงจะนานแค่ไหน มันไม่ทำให้ฉันนั้นลืมเธอ รักเราคงสุขล้น เพราะเราสองคนแค่กันและกันเสมอ
เดี๋ยวนี้เกือบทุกสายครับถนนเนี่ย สะดวกสบายมากนะครับที่จังหวัดตรัง
กินข้าวเถิดที่รัก อย่าไปคิดมาก
ถนนทุกสายสบาย
แม้ใจอยาก จะเจอ หน้าของคนที่รัก ลบเลือนไปยากเพราะอยู่ในใจ เสมอ ถึงจะนานแค่ไหน มันไม่ทำให้ฉันนั้นลืม
ขวามือนี่จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ซ้ายมือก็จะเข้าไปหมู่บ้าน เดี๋ยว ซ้ายมือนะครับซ้ายมือตรง สามแยกจะเป็น วัดโคกหล่อนะครับ ครับเนี่ย ซ้ายมือนี่จะเป็นวัดนะครับ วัดโคกหล่อ
นั่งฝันว่า
ถ้าตรงไปเราจะผ่านโลตัส
ที่ปากเลยมา
แล้วก็สี่แยก
ไปเที่ยวประเทศลาวมาพบสาวโสภา
สี่แยกไฟแดงนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็
หน้าตาสดใส
จะไปบิ๊กซี
เธอชะไม้พลายตา
ถ้าเลี้ยวซ้ายก็แมคโครนะครับแล้วก็โอมโปร
มามอง หรือจะเป็นคู่ครองหลงรักน้องในใจ หวังจะได้เธอมา แอบอิง จมูกตาสุดสวยรอยยิ้มน่ารักจริงจริง โอ้ ผู้หญิงสวยจริงๆสาวปากเซ
ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปบิ๊กซีแล้วก็ไปเจอสี่แยกเลี้ยวขวาอีกทีจะไป โรบินสันนะครับว่าถนนมันจะวน จะไปประจบกัน
สบายดี คำที่เธอเอ่ยออกมา วันนี้ตอนเช้าค่อยพา
ครับนี่เราตรงไปนะครับ
พี่ป้านา เที่ยวปากเซ
ซ้ายมือ จะเป็นสำนักงานของกิฟฟารีนนะครับ
เบิ่งปราสาทหินวัดภู
แต่ว่า จะเลยไปก่อนนะครับค่อยกลับมา
สะเลา น้ำตกถาดฟาน
ซื้อของนะครับเดี๋ยวจะเลยไป
ที่ราบสูงภูลู
ตรงสี่แยก
งามตา
สาริการามนะครับวัดสาริกาวัดสาริกาถ้าเราจะไปต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ
น้ำ ตาเทือง ตลาดดาวเรืองวัดม่วง
ถ้าตรงไปก็ไปคลองน้ำจิตแล้วก็จะไปกันตังอะไรได้
เดินคู่ควงกับสาวตลอดเว
นะครับ เดี๋ยว ผมจะเลี้ยวขวาไปก่อนนะครับเลี้ยวขวาจะไป
ลา
โรงเรียนวัดควรวิเศษ ตรงไปโรงเรียนสภาแล้วก็จะไปหอนาฬิกานะครับแล้วก็ไปเข้าตัวเมืองตอนนี้ก็ มาอยู่ ในเมืองเหมือนกันครับแต่ออกมานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะ ส่งแค่นี้นะครับคลิปนี้
ฝัน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามชมนะครับเดี๋ยวจะกลับไปซื้อของหน่อยนะครับสวัสดีครับ
ภาพเธอยังติดตรึงดวงใจ หลับ ตาครั้งใด